ตระกูลนี้ตระกูลหลิงและตระกูลไปเป็นศัตรูกัน นี่มันต้องเป็นเรื่องน่าอายที่สุดในเมืองในรอบ100 ปีแน่ๆใช่ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะ ขอโทษทีนะ ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีงานค้างอยู่ต้องขอตัวก่อน นะอย่าเพิ่งไปสิคะ ได้โปรดรอก่อนนะครับ เอ๊ะ ว่างเปล่า บ้าเอ้ย คนพวกนั้นน่ะ ท่านครับ พวกเราควรจะทำอย่างไรดีครับท่าน แล้วงานแต่ง เฟยหยู ผู้ชายคนนี้เป็นใคร ทำไมเขาถึงได้พาเด็กน้อยคนนี้มางานแต่งแล้วบอกว่าเป็นลูกสาวของเธอ บอกทุกอย่างมาต่อหน้าทุกคนในตระกูลเดี๋ยวนี้นะ พ่อคะ หนูเปล่านะ ท่านแม่ อย่าเรียกฉันว่าแม่สิ โกรธ ทุกคน เฟยหยู ทำไมเธอถึงทำเรื่องให้อับอายคนทั้งตระกูลแบบนี้ เป็นเพราะพวกเราบังคับให้เธอแต่งกับไปเทียนหลงใช่ไหม เธอถึงแก้แค้นพวกเราแบบนี้น่ะ ตอนนี้ตระกูลไปคงเกลียดพวกเรามาก ไม่อย่างนั้นคงไม่ออกไปแบบนี้ พอแล้วล่ะ หยุดพูดได้แล้ว เฟยหยู นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ หลิงเทียนผู้นำตระกูลหลิง ผู้นำตระกูล สงบนิ่ง ทั้งหมดเป็นความผิดของเขาคนเดียว เฟยหยู ขอโทษท่านผู้นำตระกูลสิ คุณปู่คะ อย่ามาเรียกฉันว่าปู่ ฉันไม่มีหลานเนรคุณแบบแก โกรธ ตัดเท่านี่ เจ้าเหลือชีวิตอีกไม่มากแล้วจะทำให้เรื่องราวมันยุ่งยากไปทำไมกัน แกพูดอะไรนะ แบบนี้น่ะมันเกินไปแล้วนะ พวกเราต้องสั่งสอนมัน แกแช่งหัวหน้าตระกูลของเราเหรอ กล้าดียังไง ใช่แล้ว เขาไร้มารยาทมาก คุณหนูหลิงหลงรักเขาไปได้ยังไงนะ เขาอาจจะใช้กำลังบังคับเธอหรือเปล่า ฉันไม่รู้หรอกนะว่าแกเล่นสกปรกอะไร หยุดเปลี่ยนเรื่องแล้วมาตอบฉันมา แกมาพังงานแต่งของพวกเราสองตระกูลทำให้ตระกูลหลิงขายหน้า แกจะชดใช้ยังไง ข้าจะรับผิดชอบ แกน่ะเหรอจะรับผิดชอบ พูดเนี่ยมันง่าย <laughs> เฟยหยู เธอรออะไรอยู่ล่ะ บอกมาว่าเขาคือแฟนของเธอหรือเปล่า คุณปู่ ฉันควรจะพูดอะไรดีนะ อะ เรื่องบ้าๆนี่น่ะ ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงเลย ยิ่งพูดอะไรไปก็ยิ่งแย่ อีกอย่าง พวกตระกูลไปก็กลับไปหมดแล้ว ไม่มีงานแต่งแล้วล่ะ แต่นั่นก็ดีนะ ฉันไม่ได้ชอบไปเทียนหลงนั่นเลย ฉันถูกบังคับให้แต่งงานตั้งแต่แรก ดังนั้น คุณปู่คะ ในเมื่อทุกคนก็รู้เรื่องกันหมดแล้ว ฉันคงปิดบังอะไรไม่ได้แล้วล่ะ นางเป็นคนมีเหตุผลดีนี่ ใช่ค่ะ เขาคือแฟนของฉันเอง อะไรนะ นั่นมันเป็นลางของตระกูลเราเลย เฮ้อ ช่างเถอะ ตระกูลไปก็ไปแล้ว แต่ฉันต้องทำให้งานแต่งดำเนินต่อไป ถ้าฉันยกเลิกตอนนี้ตระกูลหลิงของพวกเราต้องเป็นที่ขายขี้หน้าของทั้งเมืองแน่ๆ พวกเราลงทุนไปกับงานแต่งนี้มากมาย แล้วคนทั้งเมืองก็รู้แล้วว่าตระกูลของเราจัดงานแต่งในวันนี้ แล้วฉันก็ใช้เงินมากมาย จ้างสินแสชื่อดังจากเมืองฮิงเล่ยมาจัดงานในครั้งนี้ เพื่อให้งานแต่งนี้ทำให้เกิดความโชคดีขับไล่ความโชคร้ายของฉันไป และทำให้ฉันมีชีวิตยืนยาวขึ้น ตระกูลหลิงของฉันจะได้ไม่ถูกตระกูลอื่นฮุบ ฉันต้องทำให้งานแต่งนี้ดำเนินต่อไปเพื่อศักดิ์ศรีของตระกูลหลิง ในเมื่อแกคือผู้ชายของเฟยหยู แกก็เป็นเจ้าบ่าวในงานแต่งนี้ไปซะ แต่แกต้องแต่งเข้าตระกูลหลิง และเป็นลูกเขยแต่งเข้าในตระกูล ไม่พอใจ เจ้ากล้าดียังไงถึงให้ข้าคนนี้แต่งเข้าตระกูลหลิงของเจ้า นั่นเป็นเงื่อนไขเดียวเท่านั้น ถ้าแกอยากให้ตระกูลหลิงของพวกเรายอมรับเด็กน้อยคนนี้ และยอมให้เธอเรียกเฟยอยู่ว่าแม่ เงื่อนไขเหรอ เจ้าแน่ใจเหรอว่าจะตั้งเงื่อนไขกับข้า ท่านพ่อ ข้าอยากอยู่กับท่านแม่ เฮ้อ เจ้าทำให้ข้าไม่มีทางเลือกแล้วนะ อย่างนั้นก็ได้ ข้าตกลง ดี จัดงานแต่งกันต่อ คุณปู่คะ หนู อะไรกันน่ะ จัดงานแต่งงานต่อเหรอ ไม่ใช่ว่าพวกเราแค่ต้องไล่บ้านนี้ออกไปก็พอหรอกนะ ประหลาดใจ ยินดีด้วยนะ ขอให้มีความสุขชั่วนิรันดร์ งานแต่งงานก็จบลงแล้ว พวกเราไม่รบกวนพวกเธอ และหวังว่าพวกเธอทั้งสองจะอยู่ด้วยกันอย่างดี พวกเราต้องไปก่อนละ กำแน่น นายเป็นใครมาจากไหน ฮะ โยน ฉันจะไม่มีวันยอมรับการแต่งงานในครั้งนี้ อย่ามาหาฉันอีกเลย ปัง นางกล้าดียังไงมาสั่งไม่ให้ข้ามาเจอนาง นับวันนางยิ่งกล้าดียิ่งนะ ลินลิน อิ่มหรือยัง ท่านพ่อ ท่านทะเลาะกับท่านแม่เหรอคะ พวกเราไม่ได้ทะเลาะกันหรอกนะ เอ๊ะ เจ้าจะได้อยู่ด้วยกันกับทั้งพ่อและแม่เจ้าดีใจไหม <laughs> ข้าดีใจมาก ท่านพ่อ ทำไมแถวนี้มันแปลกจังเจ้าคะ ทำไมสถานที่นี้เต็มไปด้วยไอความหดหู่สีม่วง ไม่ต้องกลัวไปนะลินลิน พ่อจะพาเจ้าไปเล่นเกม เอ๊ะ เล่นเกมเหรอ ดุม ดูเหมือนว่ามีใครบางคนอยากตาย เสียงของพลังปีศาจ น่าขำนัก อยากดักข้าไว้ในภาพลวงตาชั้นต่ำนี่นะเหรอ <laughs> ลินลิน เกมเริ่มขึ้นแล้ว เจ้าหลับตาไว้ นับ1 ถึง 100แล้วค่อยลืมตานะ ตกลงไหม อืม พวกเรากำลังเล่นซ่อนแอบเหรอเจ้าคะ ข้าชอบ ข้าชอบ <laughs> 1 2 3 ล้อมรอบด้วยพลังวิญญาณ พวกเราได้เจอกันอีกแล้วบังเอิญจริงๆเลยนะ <laughs> ห้อมล้อมด้วยพลังปีศาจ เจ้ามาจากดินแดนปีศาจหรอกเหรอ เหตุใดผู้ที่มาจากดินแดนปีศาจถึงได้มาอยู่ในโลกที่พัฒนาช้านี้กัน ไม่ใช่ชายผู้ที่ถูกวิญญาณมาสิงในร่างที่มีพลังวิญญาณโดยกำเนิด แกมันสารเลว กล้าดียังไงมาแย่งชิงผู้หญิงของฉัน แกอยากตายนักใช่ไหม ฉันหมิงเซียวซัง องค์ชายเก้าแห่งดินแดนปีศาจ 30 ปีที่แล้ว ตอนที่ฉันปลีกตัวไปฝึกที่ดินแดนปีศาจโลกก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าได้หายไป และสิ่งมีชีวิตทั้งหมดต่างก็แตกตื่นไปกันหมด แล้วทุกอย่างก็พังทลายลง ตอนนั้นฉันกำลังฝึกศิลปะของไฟที่ลุกโชน มันเป็นวิชาปีศาจขั้นสูงสุด ซึ่งต้องใช้ความร้อนของดวงอาทิตย์เพื่อหล่อหลอมวิญญาณ <coughs> เพราะดวงอาทิตย์หายไปอย่างกระทันหัน ทำให้ฉันเกิดอาการคลุ้มคลั่งและสูญเสียสติไป แต่หลังจากนั้นไม่นานดวงอาทิตย์ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ซึ่งทำให้เกิดการบิดเบือนของจักรวาล ในเวลาเดียวกันหลุมดำก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าและดูดฉันเข้าไป ไม่ ดูดกลืน หลังจากที่ฉันโดนหลุมดำดูดเข้าไปแล้ว ก็พบว่าตัวเองไปอยู่ในร่างของเด็กทารกที่ชื่อไปเทียนหลงสั้นแล้ว และโลกที่ฉันตอนนี้อยู่เรียกว่าดีฮาร์ด ฉันอาศัยโดยใช้ตัวตนของไปเทียนหลง และฝึกฝนศิลปะของไฟที่ลุกโชน นอกจากนี้ฉันยังประสบความสำเร็จอย่างมากด้านธุรกิจ คุณชายไป วันหนึ่ง ฉันบังเอิญเห็นผู้หญิงคนหนึ่งชื่อหลิงเฟยหยู เธอมีพลังญาณ ฉันสัมผัสได้ตอนที่ฉันถูกหลุมดำดูดเข้ามา ฉันคาดว่าเธอน่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่สามารถพาฉันกลับไปดินแดนปีศาจได้ และหลังจากทำตามแผนทั้งหมดของฉัน และในที่สุด ฉันก็จะแต่งงานกับเธอ แต่ทุกอย่างกลับพังลงหมด เพราะแกคนเดียว ฉันคือองค์ชายเก้าแห่งดินแดนปีศาจ และฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่านายได้ล่วงเกินคนที่นายไม่มีวันเอื้อมถึง <laughs> เฮ้เรื่องไร้สาระมากนะ ดูถูก แก และลูกสาวของแก เธอจะเป็นลูกสาวของหลิงเฟยหยูได้ยังไงกัน ไปลงนรกไปซะ จับ เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงขยับไม่ได้ นี่แกเป็นใครกัน กล้าดียังไงมาข่มเหงลูกสาวของฉัน คุณ ได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลย อย่าฆ่า ตาย ลินลินไปกันเถอะ
เอ๊ะ ท่านพ่อ เราจะไม่เล่นซ่อนหากันแล้วเหรอ
สลาย เดี๋ยวพ่อพาไปหาแม่และไปเล่นกันกับเธอนะ
เย่เย่